สวัสดีครับมาติดตามนะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เมื่อวานมันออก นะครับไทยเย็น หนึ่งห้าเก้า เจ็ดแปด นะครับ สมาชิกท่านใดที่ติดตามก็ ก็ เข้าเต็มๆนะครับ ของเก่ามันผ่านไปแล้วนะครับมาติดตาม ผลงานของวันใหม่นะครับ พูดถึงวันใหม่กันนะครับ นะครับเลขสี่ทิศ เลขเทวดาสี่ทิศนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ นะครับ มาจากฐานข้อมูลตรงนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เลขตรงข้ามหนึ่งก็คือ หก ตรงข้ามห้า ศูนย์ก็คือห้า อ่าตรงข้ามเก้าก็คือสี่นะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้านะครับ ครับ สำหรับ หุ้นไทยเย็นนะครับ พินิจพิเคราะห์ได้ตามนี้นะครับตามสูตร ของ พี่บ่าวนะครับ เลขเทวดาสี่ทิศนะครับ สำหรับเด่นนะครับ เด่นนะครับ นำไปรูด บนนะครับ ก็จะได้ หก ห้า สี่นะครับ วิ่ง นะครับ ครับวิ่งบน เด่นก็จะมี สามตัวนะครับ ก็คือ หก ห้า สี่นะครับ สำหรับ หุ้นไทยบนไทยเย็นนะครับ บนนะครับ สี่ ห้า หก นะครับ เด่นสามตัวนี้ก็คือ นะครับ นำไป รูด บนนะครับ นะครับ สำหรับวิ่งก็คือ สี่และหก นะครับ สี่และหกเท่านั้นนะครับสรุปแล้วก็คือเด่น สี่ ห้า หก นะครับ นะครับ สี่ ห้า หก นะครับ เน้นหกรองสี่นะครับ คู่ของมันนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม นะครับ หก ห้า ห้า สี่ หก สี่ นะครับ หกก็จะได้ หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์หก สองหก หกสาม นะครับ หลักห้าก็จะได้ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ศูนย์ห้า สองห้า แล้วก็ห้าสาม นะครับ หลักสี่ก็จะได้ สี่หนึ่ง เก้าสี่ สี่ศูนย์ สองสี่ แล้วก็ สี่สาม นะครับ อันนี้คือชุดบน ชุดบนเท่านั้นนะครับ สำหรับ หุ้นไทยเย็นนะครับ เน้นนะครับ เน้นคู่ของมันนะครับก็คือ ศูนย์ สอง สาม นะครับ คู่ของมัน นะครับ คู่ของมันก็จะได้ตามนี้นะครับ นะครับสำหรับ เด่นนะครับ เด่นทั้งหมดก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สามสิบแปด สามสิบหก ชุดบน นะครับ สามสิบหก ชุดบนไปกลับนะครับ หรือท่าน ชอบรูดก็แล้วแต่นะครับ รูด สี่ รูด ห้า รูด หก นะครับ เน้น หก เน้น สี่ ลอง ห้า อย่างนี้นะครับ เน้นสุดก็คือ หก นะครับ หก สี่ ห้า อย่างนี้นะครับ คือเน้นนะครับ ลำดับความสำคัญนะครับ ก็ ฝากนะครับสมาชิกที่เข้ามาชมแล้วนะครับยังไม่กดติดตามก็ ฝากติดตามกดติดตามนะครับชมแล้วก็ ชมเชียร์แชร์แบ่งปันนะครับ ชมด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ชมเชียร์แล้วก็ เชียร์ด้วยการกดถูกใจนะครับ แชร์คือแบ่งปัน แบ่งปันด้วยคัดลอกลิงก์หรือ แบ่งปันทาง ช่องทาง Facebook ช่องทาง Messenger นะครับแบ่ง ปันกันไปนะครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีน้องตามน้องนะครับบอก สู่ กันไปนะครับ ก็คือ หุ้นมีให้ติดตามนะครับตั้งแต่หุ้นไทยเช้าไทยเที่ยงไทยบ่ายไทยเย็นนะครับวันหนึ่งมีสี่รอบนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสมาชิกที่เข้ามาชมนะครับก็ขอให้ทุกคน ที่เข้ามาชมนะครับ เพลิดเพลินกับคลิปนะครับ จับ ข้อมูลไปพินิจพิเคราะห์ดู ตามความเหมาะสมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ